สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวอัปเดตนะคะสำหรับคนที่กลับไทยสำหรับคนที่ก่อนหน้านี้นะคะ ดีใจว่าหลังวันที่ สิบหก ธันวาคมเราไม่ต้องจองโรงแรมในการกักตัวเพื่อรอผลตรวจ พี ซี อาร์ นะคะ ตอนนี้นะคะ เนื่องด้วยสายพันธุ์ใหม่ที่เข้ามานะคะ เป็นสายพันธุ์โอไมครอน ก็ทำให้คณะรัฐมนตรีนะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ยกเลิก การตรวจแบบ เอ ที เค Antigen Test นะคะ กลับไปเป็น พี ซี อาร์ Test เหมือนเดิมค่ะ โดยเป็นการใช้มติครม.แก้ไขมติศบค เพื่อให้มีการคัดกรองอย่างเข้มข้นสำหรับผู้เดินทางมาจาก หกสิบสาม ประเทศ และจะไม่มีการพิจารณาให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มนอกจาก หกสิบสาม ประเทศนี้ค่ะ โดยไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่เรียกว่าโอไมครอน เราได้ตรวจพบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ ที่ประเทศบอตสวานา สี่ คน ส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากประเทศแอฟริกาใต้นะคะ นะคะ ก็เป็นข้อมูลการตรวจพบไวรัสสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนค่ะ ซึ่งก็จะพบทั้งในทวีปแอฟริกา ยุโรป เอเชีย แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ อย่างที่แจ้งให้ทราบนะคะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หรือว่าวันนี้นะคะ ก็ได้กลับไปใช้วิธีการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ สำหรับคนที่จะเข้าประเทศไทยแล้วค่ะ โดยเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขได้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ว่าเนื่องด้วยปัญหาการระบาดของโอไมครอน โดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ จะนำเสนอในที่ประชุมครม.ทบทวนมติ ศบค เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ที่ให้มีการตรวจเชื้อโควิดจาก พี ซี อาร์ เหลือเพียงแค่ Antigen Test ค่ะ ซึ่งก็จะเริ่มในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ โดยกระทรวงสาธารณสุขจะขอให้กลับไปใช้วิธีแบบ พี ซี อาร์ เหมือนเดิม โดยเป็นการใช้มติครม.แก้ไขมติศบค ค่ะ เพื่อให้มีการคัดกรองอย่างเข้มข้นสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากทั้ง หกสิบสาม ประเทศ และก็จะไม่มีการพิจารณาเพิ่มประเทศจาก หกสิบสาม ประเทศนี้ค่ะ โดยก็จะมีการควบคุมอย่างเคร่งครัดมากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่มาจากทวีปแอฟริกาทั้ง แปด ประเทศ ก็จะไม่มีการ Test and Go แล้วนะคะ ไม่อนุญาต รวมถึงคนที่เคยพักอยู่ในทวีปแอฟริกาในเวลา ยี่สิบเอ็ด วันก่อนที่จะเข้ามาในประเทศไทย โดยจะไม่อนุญาตให้เดินทางเข้าไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไป ยกเว้นผู้ที่มีสัญชาติไทยค่ะ และในการที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก็จะต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน แล้วก็ต้องตรวจหาเชื้อทั้งหมด สาม ครั้งด้วย พี ซี อาร์ Test ค่ะ และเมื่อกลับสู่การควบคุมเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้มาตรการการป้องกันโรคโควิดเนี่ยกลับไปควบคุมเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับที่ประกาศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนตามนี้ค่ะ โดยคนที่เดินทางมาจากประเทศความเสี่ยงต่ำ หกสิบสาม ประเทศที่รัฐบาลกำหนดนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ Test and Go โดยที่จะต้องจองโรงแรมนะคะ เพื่อรอผลตรวจ พี ซี อาร์ Test ก่อน หนึ่ง วันค่ะ และผู้เดินทางนะคะ จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน ก่อนออกเดินทางครบตามโดสที่กำหนดค่ะ แล้วก็ข้อกำหนดอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะคะ รวมถึงคนที่มาจากประเทศอื่นนอกเหนือจาก หกสิบสาม ประเทศ ทั้งที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็ยังคงที่จะเข้าประเทศตามมาตรการเดิมค่ะ โดยในกรณีถ้าเราฉีดวัคซีนครบนะคะ ตามโดสที่กำหนด ก็สามารถที่จะเข้าไปทั้งแซนด์บ็อกซ์ แล้วก็การกักตัวแบบ เอ คิว ตามปกติได้เลย ก็จะใช้เวลาที่ เจ็ด วันค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็อยู่นอกเหนือจากประเทศที่กำหนดไว้แล้วด้วยเนี่ย ก็จะต้องกักตัวด้วยระบบ เอ คิว นะคะ เป็นเวลา สิบ วันค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลการอัปเดตใหม่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคนไทยที่จะเดินทางกลับไทย คนต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ ก็กลับไปยึดมาตรการตั้งแต่รัฐบาลประกาศไว้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ ไม่มีการตรวจแบบ Antigen Test อย่างที่วางแผนไว้ว่าจะเริ่มหลังวันที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับไทยโดยสวัสดิภาพนะคะ